แม่นค่ะ
คันบ่ม่วนนี่บ่ม่วนน้ำบัตรถือเด้อมื้อนี้ อ้าวขอเสียงผู้ม่วนแน่ ดัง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 พี่น้องจ๋าดัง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 กรี๊ดดังดังค่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อน้องนั่งหางเครื่องมือนี้มาเด้อขวัญเอ้ยมากินตับกินปอดลูกกูเด้อบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจุดตอนใดเนาะเราสิปล่อยตอนใดเนาะ เดี๋ยวเป็นได เหลียในบ่หรือเบิดแล้ว <laughs> ค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณแม่ยายนกว่าเอเวทีสิลุกเป็นไฟแนวใดน้องมือนี่เพิ่นว่าระวังเด้อแม่จะออกไปหน้าห้านเวทีลุกเป็นไฟเด้ว่าซั่นลุกอีหลีค่ะพี่น้องค่ะกราบร่องกลางใจของพี่ของน้องสุผู้สุคนค่ะ789 Entertainment ให้หมอลำเสียงอีสานกลับมาที่สนามภูปะเตมีสนามนี้คือสนามปราบเซียน มือนี้บัตร100 บาทค่ะ100 บาทเป็นการกุศลกับว่าใดค่ะพี่น้องแล้วก็ฉลอง 10,000 ผู้ติดตาม เพจ 789 Entertainment และหมอลำเสียงอีสานค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆแล้วขอบคุณไปฮอดผลิตภัณฑ์ผู้สนับสนุนทีมงานเสียงอีสาน
แม่นค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้ร่วมเดินทางกับเราทีมงานเสียงอีสานก้าวเข้าสู่ฤดูกาลที่ 6 แล้วค่ะ กับขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำค่ะ
ของขวัญในวันพิเศษ ขนมปังโกลเบรดอิ่มคุ้มเต็มคำ ของแซ่บสำหรับคนทุกวัยกินแล้วสุขใจอิ่มคุ้มเต็มคำที่เชฟปังยังมาแนะนำเชิญชวนมาเป็นเจ้าประจำใส่แห้งทุกคำคุ้มเกินราคา ขนมปังโกลเบ เป็นเสบียงสะดวกพกพาจัดซื้อจัดหาสำหรับคนพิเศษ เพราะแบบบ่มีขอบเขต รับไปที่แรกโกลเบส่งทั่วประเทศบริการทันใจ ใส่งากระแสบถั่วดำกระแสบใส่เผือกกระแสบโมจิกระแสบหมูหยองน้ำสลัดจานให้แซ่บแซ่บแซ่บเบอร์ทุกใส่ได้เบอร์ทุกแบบแซ่บคักหลายเด็กน้อยผู้ใหญ่กิน ได้ทุกคน โอ้น้อพี่น้องเอ๋ยขนมปังโกรเบตเอพีพรีเมียมเตรียมไว้เพื่อพี่น้องเป็นของกินอุ่นท้องเป็นของขวัญก็ได้ตักบาตรก็ได้ใครลองก็ต้องติดใจเด้ละน้อพี่น้องเอ๋ย ของขวัญในวันพิเศษขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ ใส่งากระแซบหัวดำกระแซบใส่เผือกกระแซบหัวปีกระแซบหมูหยองน้ำสลัดจัดให้แซบแซบแซบเบอร์ทุกใส่ได้เบอร์ทุกแบบแซบคักหลายเด็กน้อยผู้ใหญ่กินได้ทุกคน โอ้น้อพี่น้องเอ๋ยขนมปังโกลเบตเอพีพรีเมียมเตรียมไว้เพื่อพี่น้องเป็นของกินอุ่นท้องเป็นของขวัญก็ได้ตักบาตรก็ได้ใครลองก็ต้องติดใจเด้ละน้องพี่น้องเอ๋ย ของขวัญในวันพิเศษขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ
แฟนหมอลำเสียงอีสานตำบลบ้านหนองห้า มหาชนตำบลหนองห้า ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่แป๊ก ขอบคุณพี่แป้ง ขอบคุณครอบครัว 789 Entertainment ค่ะ ให้